อุ้ย ผมจะช่วยพี่ไม่ได้เยอะนะ
แต่จะให้
ผมช่วยพี่ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะแต่ว่าผมจะพอช่วยได้เฉยๆอ่ะทีนี้ก่อนที่ไปที่มาพี่มาที่จังหวัดไหนนะ
โน้นบท เดี๋ยวเดี๋ยว มาทางไอ้ ลมลี
หึ
เทศ
ทั่วประเทศ
ครับ ที่โน้น ลมลี
ลพบุรี
ใช่ไหม
ญาติพี่น้องพี่ไม่มีเลย
ลมภูนี้
อยู่
เราเอาแต่
อยู่
เราไม่เอาเขา
อยู่ อยู่หนองบัวลำพู
ใช่
โอ้ แล้วทีนี้ถามหน่อยเอา แล้วทีนี้
เป้าหมายไปบน
เดี๋ยวผมถามหน่อยเอา ที่มาเนี่ยที่ต้องการมาเพื่อมาวัดใช่ไหมสรุปแล้ว
พัก
อยากมาพัก
ตั้งหลักก่อน
อ่าอยากมาพัก
ใช่
ทีนี้ บัตรประชาชนพี่มีไหม
หาย
หาย
ก็นอนอย่างละหมอนะ
อ๋อ
จะทานยาและ
ไม่เป็นไร
มียาเพียบ เธอเร็ว มาเว้ย เธอเอ้ยน่ายังไงเนี่ยเยอะใหญ่ไหมเวียนมือ
อืม
นี่มีตัดเอ้ยนี่มี เธอทางยานะ นอนไม่ได้